One two three four hey.
การปฏิวัติสยาม สองสี่เจ็ดห้าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์
ซึ่งมีผลทำให้ราชอาณาจักรสยามเปลี่ยนรูปแบบ ประเทศจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ และเปลี่ยนรูปแบบการปกครองไปเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา เกิดขึ้นจากคณะนายทหารและ พลเรือน คณะนายทหารและพลเรือนที่ประกอบกันเรียกตนเองว่าคณะราษฎร
โดยเป็นผลทางจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองภายในประเทศ การปฏิวัติดังกล่าวทำให้มีประเทศ รัฐธรรมนูญฉบับแรก
ผู้เข้าร่วมคณะราษฎร สถานที่พระนครประเทศสยาม วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนา พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ให้ พระยามโนปกรณนิติราชาดำรงตำแหน่งนายกคนแรก หนึ่ง ประเทศเปลี่ยนจากการปกครอง รับเป็นระบอบประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ สอง ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรก สาม การประนีประนอมระหว่าง คณะราษฎรกับอำนาจเก่า
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ดูกอัด
อัดอัดอัดมาไหม ไหม
เดี๋ยวอัด เอาไหม เป็นยัง เป็นยัง